ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมยูมีนะ ก็วันนี้ผมจะมาแจกเทมเพลตที่ทุกคนต้องการมาตั้งนานแล้ว แล้วทุกคนก็ขอผมมาเยอะมากก็คือเทมเพลตหัวเราะนั่นเอง ก็จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ในตัวเทมเพลตเวลาเข้ามาหรือแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะมีโฟลเดอร์เทมเพลตอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เปิดเข้ามา แล้วเราก็เปิด Premiere Pro หาหน้า Essential Graphic นะ ก็คือ Windows Essential Graphic นะ อย่างนี้ เวลาใช้งานไฟล์เราก็คุมไฟล์นี้มาลากลง Essential Graphic แบบนี้เราสักพักให้มันกระพริบแล้วเราก็มาหาดูนะครับ ก็จะได้ของไฟล์มาอย่างนี้นะสองไฟล์เนี่ยไม่ต่างกันมาก ก็คือจะมีแค่ตำแหน่งเพิ่มเติมแค่นั้นนะเรามาดูวิธีการปรับแต่งกัน ไฟล์ลูกเล่นก็จะเป็นแบบนี้ การปรับแต่งไฟล์ก็สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือจะมีปรับขอบหนึ่งขอบสอง ขนาดขอบปรับได้ ตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งตัวเนี้ย ตัวที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นตัวที่สอง องศาก็ปรับได้เช่นกัน ต่อมาที่ตัวเลขก็สามารถเปลี่ยนคำได้จะใช้เป็นห้าห้าก็ได้ อย่างนี้จะเป็นห้าอย่างนี้ก็ได้ เปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนกัน ต่อมาขนาดก็สามารถลดหดได้ ตำแหน่งตัวเลขก็สามารถปรับได้เหมือนกัน ก็จะมีสีอยู่สองสีนะ ในตัวเทคตัวนี้ก็จะมีไล่สีกับสีธรรมดา ก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้ สีขอบขอเปลี่ยนด้วยดีกว่าเงาก็เปลี่ยนสีได้นะปึ๊บ ระยะเงาได้ ความลอยก็จะเป็นลูกเล่นดุกดิกอะครับว่าจะให้มันลอยมากแค่ไหนสำหรับหนึ่งตัวหนังสือ ก็เลขหนึ่งเลขสองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ เลขสามด้วย มาก็จะเป็นที่ speed line ครับ speed line ก็ผมทำแยกมาให้ ก็สามารถเปิดปิดได้แล้วก็เปลี่ยนสีได้แค่นั้นครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะ เราก็สามารถลากเทมเพลตเนี้ยลงมาใช้ในวิดีโอได้แบบนี้ สมมติว่าถ้าเราไม่อยากใช้สองตัวเราอยากใช้เป็นสี่ตัวงี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันก็คือ ลากตัวที่มันมีสี่ตัวลงมาอย่างนี้ได้เหมือนกัน ถ้าทุกคนเลือกฟอนต์ใหญ่มันก็จะใหญ่แบบนี้ ทุกคนก็ลองหาฟอนต์ที่มันเล็กกว่านี้หรือว่าปรับขนาดลงก็ได้นะ ก็สำหรับไฟล์เทมเพลตนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถบอกผมได้เลยนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม